เปิดอายุจริงเจ้าขุนเจสซี่ คู่รักเบอร์ล่าสุด เหลือเชื่อแตกต่างกันมาก เปิดตัวปุ๊บก็เจอขุดปั๊บแบบรัวๆ หลังสาวเจสซี่ เดอะเฟส ได้ออกมายอมรับว่ากำลังปลูกต้นรักกับเจ้าขุนจักรภัทร ลูกชายคนรองของเจปิ่น มาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2018 ซึ่งล่าสุดเหล่าแฟนคลับก็ลุกฮือขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ในรักครั้งนี้ของทั้งคู่ในโลกโซเชียลกันแบบถล่มทลาย เพราะถ้าเปิดอายุกันจริงๆของทั้งคู่แล้ว ก็จะพบถึงช่องว่างความต่างของอายุที่ค่อนข้างห่างไกลกัน ห่างกันกว่า 5 ปี โดยเจ้าขุนอายุแค่ 15 ปี ส่วนเจสซี่นั้นปีนี้จะเข้าสู่อายุ 20 ปีบริบูรณ์แล้ว เรียกว่าเป็นรักต่างวัยก็คงไม่ใช่คำพูดที่ผิดนัก ด้านสาวๆแฟนคลับก็ดูเหมือนยังทำใจรับความจริงกันไม่ได้ ได้โผล่เข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของเจ้าขุนกันเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ